สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องต่อไปนะคะ วันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน่วยแรง หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าความเค้นหรือ stress นะคะ ก็อย่างที่อาจารย์เคยอธิบายให้ฟังเนาะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่วัตถุถูกแรงภายนอกกระทำนะคะ ก็จะเกิดหน่วยแรงเล็กๆเล็กๆขึ้นในเนื้อวัสดุนะคะเพราะฉะนั้นไอ้แรงหน่วยแรงตรงเนี้ยเราจะมาดูกันว่ามันมีลักษณะเป็นยังไง เราไปเริ่มกันเลยนะคะ หน่วยแรงหรือ stress เนี่ยนะคะเราดูรูปนี้ก่อนเนาะ สมมุติว่าเรามีวัตถุทรงคล้ายๆรูปแตงโมอยู่นะคะ เราก็มีแรงกระทำต่อมันทุกทิศตามทิศทางสีแดงเนี้ยนะ กระทำที่ผิวของมันนะคะ วัตถุอยู่ในสมดุลนะ ถ้าเราตัดตรงนี้ออกมาดู ตัดผ่าแตงโมนี่ออกมาดูวัตถุรูปทรงแตงโมนี่ออกมาดูนะคะ ภายในก็จะมีเนื้อตรงสีฟ้าๆที่อาจารย์ไฮไลท์เนี่ยนะ ถ้าเราลองเขียน free body diagram ของมันนะ แรงที่กระทำเราเอาด้านใดด้านหนึ่งมาเขียนเนาะ พอเราผ่าแล้วมันจะมีสองด้าน แล้วก็เอาด้านนี้มาเขียน มันก็จะมีแรงกระทำด้านนี้นะคะ ทีนี้ถ้ามันแรงเป็นอย่างนี้มันจะไม่ balance นะคะ จริงๆแล้วมันจะมีแรงอีกอันหนึ่งคือเขาเรียกว่าแรงที่เกิดในเนื้อของวัสดุนะคะ อันนี้แหละค่ะ แรงตัวนี้ก็จะกระจายเต็มอยู่ในหน้าตัดของวัสดุที่เราตัดเลยนะคะ ไอ้แรงตัวนี้มันจะมา balance ทำให้วัตถุเนี่ยอยู่ในสมดุลนะคะ ซึ่งไอ้แรงตัวนี้แหละค่ะที่เราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง หน้าตามันเป็นยังไงนะคะอ่าเราก็จะมาเรียนในรายละเอียดกันเกี่ยวกับเรื่องหน่วยแรงตัวนี้นะคะ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยหน่วยแรงเนี่ยสามารถจำแนกได้เป็นสองประเภทเนาะ โดยทั่วไปแล้วจะจำแนกได้เป็นสองประเภทก็คือหน่วยแรงตั้งฉากนะคะหน่วยแรงตั้งฉากกับหน่วยแรงเฉือน คือมันทำไมถึงเรียกว่าหน่วยแรงตั้งฉากกับหน่วยแรงเฉือน จริงๆแล้วเวลาเราพิจารณาหน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะพิจารณาที่หน้าตัดนั้นๆ หน้าตัดใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับหน้าตัดนะคะ เกี่ยวข้องกับหน้าตัดของวัสดุนั้นนะคะ ซึ่งหน่วยแรงมันจะมีทิศทางอยู่สองอย่างนะคะ อันแรกก็คือตั้งฉากกับหน้าตัด เราเรียกว่าหน่วยแรงตั้งฉากนะคะ ทิศทางของมันก็จะเป็นดังรูปนี้ก็คือจะพุ่งเข้าหรือพุ่งออกนะคะจากหน้าตัด โดยที่แกนของแรงมันจะตั้งฉากกับหน้าตัดเห็นไหมคะ ที่อาจารย์เขียนไว้เนี่ยมันจะตั้งฉากเนาะสีเขียวนี้ มันจะตั้งฉากกับหน้าตัดนะอ่าอีกอันนึงเขาเรียกว่าหน่วยแรงเฉือน หน่วยแรงเฉือนเนี่ยแกนของแรงมันจะเป็นอย่างนี้ แกนของแรงมันจะขนานไปกับหน้าตัดนะคะ อาจจะพุ่งอาจจะพุ่งมาทางลงหรือขึ้นก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน่วยแรงเฉือน แกนของมันจะอยู่ในบนระนาบเดียวกับหน้าตัดนะคะ เพราะนั้นหน่วยแรงใดๆเนี่ยฮะมันจะมีอยู่แค่สองประเภทเท่านั้น ก็คือหน่วยแรงเฉือนกับหน่วยแรงตั้งฉากนะคะ ไม่ว่าคุณจะบิด คุณจะดัด คุณจะดึง คุณจะกดนะคะอ่ามันก็จะมีสองหน่วยแรงนี้เกิดขึ้นเสมอนะคะอ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแรงมันคือเวกเตอร์นะแรงมันคือเวกเตอร์นะคะ ถ้าเราเรียนมาเราก็จะรู้ว่าเออจริงๆแล้วถ้าเรามีแรง F เนี่ยเราสามารถแตกให้มันไปอยู่ในแนวแรง F เนี่ยกระทำต่อวัตถุ เราสามารถแตกแรงให้กลายเป็นแรงสีเขียว ไปอยู่ในแนวขนานกับหน้าตัดวัตถุ แล้วก็ตั้งฉากกับหน้าตัดของวัตถุได้นะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยแรงจริงๆแรงบนหน้าตัดเนี่ยมันอาจจะเกิด เกิดแรงลัพธ์จริงๆไม่ได้เป็นแรง ไม่ได้เป็นแรงตั้งฉากหรือเป็นแรงเฉือนนะคะ แต่เราสามารถที่จะแตกแรงมันไปเป็นตั้งฉากแล้วก็เฉือนได้นะคะ เพราะว่าแรงมันสามารถแตกแรงได้นะคะ ใดๆเพราะนั้นมันก็คือมันจะมีอยู่สองแรงเท่านั้นนะบน บนหน้าตัดของเรานะคะอ่า มันมีอยู่สองชนิดเนาะเอาเรามาดูก่อนหน่วยแรงตั้งฉากเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังสามารถจำแนกได้อีกนะ เดี๋ยวเราก็มาดูในรายละเอียดมันก่อนนะคะ หน่วยแรงตั้งฉากคืออะไรนะคะ หน่วยแรงตั้งฉากก็สมมุติว่าเรามีวัตถุอันหนึ่ง นะ วัตถุสีดำๆตัวนี้ ถูกดึงด้วยแรง P ออกไปนะคะ ถ้าอาจารย์พิจารณาที่หน้าตัดตรงนี้ อาจารย์ก็ตัดวัตถุออกมาดูนะคะ เขียนได้ดังรูปด้านล่างตรงนี้นะคะ เราจะพบว่าถ้าเราตัดวัตถุมาเราก็เขียน เขียน free body diagram ของมันเนาะ ก็ต้องเอาแรง P ตรงนี้มาไว้นะคะ ตรงเนื้อในของวัสดุตรงเนี้ยนะคะ ตรงหน้าตัด A เนี่ย มันก็จะเกิดหน่วยแรงขึ้นเล็กๆๆกระจายเต็มเลยนะคะ หน่วยแรงตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีหน่วยแรงเล็กๆเล็กๆบนพื้นที่เล็กๆ หน่วยแรงเล็กๆเนี่ยเราเรียกมันว่า ดี พี หรือ diff นะคะ หน่วยแรงกระจายอยู่บนพื้นที่เล็กๆเนี่ยเราเรียกว่าพื้นที่เล็กๆตัวนี้เราเรียกว่า ดี เอ นะคะ ถ้าเรา summation หรือรวมและ ดี เอ ทั้งหมดมันก็จะคือขนาดพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ แล้วถ้าเรารวมแรง P ทั้งหมดมันก็คือแรงลัพธ์บนหน้าตัดของตรงนี้ ถ้าดูรูปนะ มันก็คือแรงลัพธ์ตรงนี้ ตรงหน้าตัดนี้จะมีค่าเท่ากับ P เนี่ย นะคะอ่าเพราะวัตถุอยู่ในสมดุลแรงตรงนี้ต้องเป็น P ไม่งั้นวัตถุก็จะไม่อยู่ในสมดุลเนาะ มันก็จะเคลื่อนที่นะ เพราะนั้นมันจะเป็นอย่างนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นจริงๆหน่วยแรงก็คือ ดี พี ส่วน ดี เอ นะคะ อ่าการ diff P เทียบกับ A เนาะ หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่า stress หรือ sigma เนาะ stress นะคะอ่าตัวนี้สัญลักษณ์ของหน่วยแรงเราจะเขียนอย่างนี้เนาะ stress เนาะ อ่า ถ้าหน่วยแรงมีการกระจายอย่างสม่ำเสมอทั้งหน้าตัดเหมือนรูปนี้ หัวลูกศรนี่เท่ากันขนาดเท่ากันหมดกระจายทั้งหน้าตัดเท่ากันหมดนะคะ stress ก็จะมีค่าเท่ากับ P ส่วน A นะคะ ก็คือเอาแรงลัพธ์ตรงนี้ที่หน้าตัดหารด้วยพื้นที่หน้าตัด A นะคะ คุณก็จะได้ค่าของ stress หรือหน่วยแรงออกมาเนาะ ทีนี้มาดู อ่าจริงๆแล้วเนี่ยสูตรเราก็จะใช้สูตรนี้แหละ stress เท่ากับ P ส่วน A เพราะว่าเขาจะทำให้เราง่ายขึ้นนะคะเขาจะทำให้เราง่ายขึ้น โดยเขาจะสมมุติมีข้อสมมุติอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน เพื่อที่จะให้ stress เท่ากับ P ส่วน A นะคะอาจารย์อธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะดูรูปนี้เมื่อเรามีวัตถุถูกดึงด้วยแรง P เนี่ยนะคะ ถูกดึงด้วยแรง P การกระจายของหน่วยแรงเนี่ยมันจะเข้มข้นพอใกล้ๆจุด P มันจะเข้มข้น มันจะเข้มข้นมันจะเป็นรูปนี้สามเหลี่ยมนะตรงขอบขอบเนี่ยอันนี้ก็คือการกระจายของแรงเนาะ ตรงขอบขอบนี่แทบจะไม่มีแรงเกิดขึ้นเลยแต่มันจะเริ่มเข้มข้นมากขึ้นมากขึ้นกระจายออกไปเรื่อยๆนะมันต้องมีรัศมีของการกระจายของแรงนะคะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไปตัด section ใกล้ๆแรง P เนี่ยนะคะการกระจายของหน่วยแรงจะไม่สม่ำเสมอเหมือนตรง section B นะนั่นตัด B จะมีการกระจาย ของหน่วยแรงสม่ำเสมอกว่าเพราะมันห่างออกจากมาจากจุด P นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดตรงจุด B เนี่ยนะคะเราจะได้ stress เท่ากับ P ส่วน A แต่ถ้าเราตัดที่จุด A เราจะไม่ได้นะเพราะว่ามันใกล้จุดจุด P มากนะคะ stress ไม่ใช่ P ส่วน A นะคะ stress จะเป็นค่าอื่นนะคะอาจจะเข้มข้นอาจจะมีขนาดมากกว่านะคะเพราะว่าบางพื้นที่มันไม่ได้รับแรงนะคะ อ่า เพราะนั้นในในในเงื่อนไขเนี้ยนะในเงื่อนไขที่เขากำหนดเนี่ยนะเขาต้องการให้เราใช้ stress เท่ากับ P ส่วน A มันจะทำให้ง่ายเนาะเขาก็จะกำหนดไปว่านะคะ จุดที่เราพิจารณาหน่วยแรงเนี้ยในในวิชานี้นะ จุดที่เราพิจารณาหน่วยแรงมันจะห่างจากแรง P พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นมันจะประมาณว่าเป็นจุด B อย่างเงี้ย มันจะไม่เกิดการกระจายตัวแบบนี้มันจะเกิดการกระจายตัวของแรงอย่างสม่ำเสมอนะคะข้อหนึ่งเห็นไหมคะ หน้าตัดที่พิจารณาไม่อยู่ใกล้กับแรงภายนอกนะคะข้อสองนะคะ แรง P ต้องกระทำผ่านจุด centroid นะคะถ้ามันไม่ผ่านจุด centroid มันจะเกิดโมเมนต์เนาะมันจะเกิดการบิดนะเกิดการดัดการบิดอะไรก็ตามแต่นะคะเพราะให้มันผ่านจุด centroid ซะมันก็จะไม่เกิดการดัดนะคะ อ่า ต่อไปเนื้อวัตถุเป็นเนื้อเดียวกันตลอดถ้าเราตัดหน้าตัดดูส่องเข้าไปดูข้างในหน้าหน้าตัดวัตถุจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดไม่ใช่ว่าข้างในเป็นเหล็กข้างนอกเป็นไม้หรือข้างในเป็นเหล็กข้างนอกเป็นคอนกรีตอะไรเงี้ยนะคะไม่ใช่หน้าตัดมันจะเป็น เป็นเหมือนกันตลอดนะคะสม่ำเสมอนะคะเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็วัตถุก็จะไม่มีการแตกร้าวไม่มีจุดอ่อนอยู่ในวัตถุถ้าวัตถุมันมีจุดอ่อนมีการแตกร้าวหน่วยแรงมันจะไปเข้มข้นตรงนั้นนะคะแต่อันนี้มันถือว่าเท่ากันหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถใช้สูตร stress เท่ากับ P ส่วน A ได้อย่างสบายใจภายใต้เงื่อนไขนี้เนาะ ต่อไปประเภทของหน่วยแรงตั้งฉากเนี่ยนะคะจะมีอยู่ด้วยกันสองประเภทนะคะประเภทแรกเขาเรียกว่าหน่วยแรงดึงนะคะ หน่วยแรงดึงคืออะไรนะคะก็รูปเดิมหน้าตัดที่เราพิจารณาถ้าเราดึงมันลงมา P ไอแรงในเนื้อวัตถุตรงนี้จะต้องพุ่งออก นะคะอ่าเขาเรียกว่าหน่วยแรงดึงเพราะมันพุ่งออกจากหน้าตัดนะคะดึงวัตถุนะคะส่วนรูปนี้ก็คือหน่วยแรงอัดเนาะเพราะว่าเราอัดแรง P เข้าไปตรงนี้ก็ต้องอัดกลับเข้ามาเพื่อให้วัตถุ balance กันนะคะเพราะ stress ตรงนี้หรือหน่วยแรงตรงนี้นะคะจะเป็นหน่วยแรงอัดนะคะข้อกำหนดก็คือถ้าหน่วยแรงดึงนะคะเราจะให้เป็นบวก นะคะส่วนหน่วยแรงอัดเราจะให้เป็นลบนะคะอันนี้เป็นข้อกำหนดที่เราจะใช้ร่วมกันนับจากนี้เป็นต้นไปเนาะ อ่าต่อมาเรามาดูตัวอย่างสักข้อนะคะเขาบอกว่าจงหาหน่วยแรงนะคะจงหาหน่วยแรงตั้งฉากที่หน้าตัดหนึ่ง หนึ่งและสอง สองนะคะหน้าตัดหนึ่ง หนึ่งและสอง สองก็คือหน้าตัดตรงนี้ นะคะหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง สองอันนี้เป็นเหมือนแท่งอะไรก็ยึดอยู่กับบนฝ้าเพดานนะยึดไว้แน่นแล้วก็มีอีกแท่งหนึ่งมายึดนะคะแท่งแรกนี่ยาวสิบเมตรแท่งที่สองยาวหกเมตรพื้นที่หน้าตัดเขากำหนดมาให้นะคะว่าแท่งหนึ่งเนี่ยมีพื้นที่หน้าตัด ศูนย์จุดศูนย์หก ตารางเมตร แท่งสองมีพื้นที่หน้าตัด ศูนย์จุดศูนย์ ห้า ตาราง ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ห้า ตารางเมตรนะคะแล้วก็มีแรงห้าสิบกิโลนิวตันดึงด้านล่าง สูตรที่ใช้เราก็จะใช้สูตรนี้ค่ะ stress เท่ากับ P ส่วน A ขั้นตอนการทำไม่มีอะไรยากเลยนะคะนิสิตก็ต้องตัด ตัดชิ้นส่วนนะคะขั้นตอนแรกเขาถามหน้าตัดไหนให้ตัดที่หน้าตัดนั้นอ่าเราจะหา stress สมมุติว่าเราจะหาที่ stress ที่หน้าตัดหนึ่งเราก็ตัดที่หน้าตัดหนึ่งหนึ่ง จากนั้นขั้นตอนที่สองก็ชิ้นส่วนมันจะถูกแยกเป็นสองส่วนใช่ไหมอ่านิสิตก็ให้นิสิตเขียนด้านที่นิสิตทราบค่าแรงภายนอกที่กระทำนะคะเขียนด้านนั้นนะคะอย่างในรูปนี้ตัดออกมาเป็นสองส่วนนิสิตจะพบว่าเห็นไหมคะส่วนล่างเราจะทราบค่าแรงนะคะก็ให้เขียน free body diagram ของส่วนล่างนะคะจากนั้นก็หา stress เท่ากับ P ส่วน A ซึ่ง P ก็คือแรงลัพธ์ที่หน้าตัดนั่นแหละค่ะนะคะส่วน A A นะคะ A ก็คือหน้าตัดตรงที่เราตัดนั่นแหละค่ะ อ่าแค่นั้นเองนะคะง่ายมากๆเลยนะคะ อ่า เราก็ทำตามสาม step นี้นะคะเราจะทำตามสาม step นี้แล้วนิสิตก็จะได้คำตอบนะคะไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเราไปดูต่อนะคะ อ่าข้อนี้โจทย์ข้อนี้เราทำเลยนะคะเราจะหาหน่วยแรงที่หน้าตัดหนึ่ง หนึ่ง อาจารย์ก็ทำการตัดรูป step แรกตัดที่หน้าตัดหนึ่ง หนึ่งอาจารย์ก็ตัดเลยนะคะตรงนี้อาจารย์ตัดเลยตัดปุ๊บอาจารย์ก็เอามาเขียนรูปรูปอยู่ฝั่งนี้อาจารย์เขียนไว้เห็นไหมคะ รูปฝั่งนี้ฝั่งบนเห็นไหมคะเราจะไม่ทราบค่าแรงเพราะฉะนั้นฝั่งล่างเราทราบค่าแรงภายนอก เราก็เขียนรูปนี้ออกมานะคะรูปนี้ก็จะมีแรงห้าสิบดึงลงเนาะเพราะนั้นแรงตรงนี้จะต้องเป็นห้าสิบดึงออกพุ่งออกเนาะนั้น P P ตัวนี้จะต้องเป็นห้าสิบนะคะห้าสิบกิโลนิวตันนะคะพุ่งออกไปเป็นบวกเนาะส่วน A เขากำหนดมาให้แล้วสีฟ้าๆตรงนี้นะคะตารางเมตรเนาะเพราะนั้นหลังจากที่เราเขียนปุ๊บเราเขียนรูปนี้ได้ปุ๊บเราก็มาแทนค่าเลยค่ะ stress เท่ากับ P ส่วน A เนาะ P ก็เท่ากับบวก ห้าสิบ กิโลนิวตัน เห็นไหมคะ A ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ตารางเมตรนะคะ นิสิตก็แทนค่าเข้าไป กดเครื่องคิดเลขนิสิตจะได้ออกมาเป็น หมื่น กิโลนิวตันต่อตารางเมตร อ่า อยากจะเปลี่ยนหน่วยให้มันเป็นเมกะปาสคาลก็ได้นะคะ หมื่น นี่มันก็คือ หมื่น หมื่น มันก็คือ สิบ คูณ สิบกำลังสามเนาะ อ่า กิโลก็คือ สิบกำลังสามนะคะ เพราะนั้น สิบกำลังสามคูณกับ สิบกำลังสามก็คือ สิบกำลังหก สิบกำลังหกก็คือเมกะปาส เมกะ เมกะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเมกะได้ กิโลหายไปแล้วนะคะ กลายเป็นเมกะ ก็เป็น สิบ เมกะ นิวตันต่อตารางเมตรนี่คือปาสคาลนะคะ ก็กลายเป็น สิบ เมกะปาสคาล อ่า เห็นไหมคะ ง่ายมากเนาะ ต่อไปถ้าหน้าตัดสองสองก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัดเลยที่หน้าตัดสองสอง เขียนฝั่งไหนดีก็ต้องเอาฝั่งที่ทราบค่าแรงก็คือรูปนี้ อาจารย์ก็เขียนเลยเป็นรูปนี้นะคะ มีแรงโดงลง ห้าสิบ กิโลนิวตันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สีฟ้าๆจะต้องเป็นแรงพุ่งออก ห้าสิบ กิโลนิวตันนะคะ เราก็มาแทนค่า stress เท่ากับ P ส่วน A นะ P ก็เป็นบวก ห้าสิบ เหมือนเดิม แต่ A มันจะเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าขนาดหน้าตัดตรงนี้กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก ตารางเมตร เราก็แทนค่าเข้าไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก ตารางเมตร ออกมาได้เป็น แปดพันสามร้อยสามสิบสาม กิโลนิวตันต่อตารางเมตร เปลี่ยนให้มันเป็นเมกะปาสคาลซะนะคะ ก็คือได้ แปดจุดสามสาม เมกะปาสคาลนะคะ อันนี้อาจารย์โน้ตไว้เนาะว่าเมกะปาสคาลเปลี่ยนยังไง เราก็ลองไปดูกันนะคะ ไม่ได้ยากอะไรนะ ทีนี้มาดูข้อสองอ่าข้อสองจะซับซ้อนขึ้นมานิดหน่อย นิดหน่อยยังไงนะคะ นิสิตจะสังเกตเห็นว่าข้อสองเนี่ยนะคะ เป็นมันไม่ได้แขวนละ เป็นเสาตั้งอยู่ที่พื้นนี่แหละนะคะ แล้วก็มีโหลดลง สิบ กิโลนิวตัน พอเสาชั้นตรงเนี้ยก็จะมีลงอีก สิบห้า กิโลนิวตัน เสานี้หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ อ่า อันนี้หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกัน แต่ขนาดใหญ่กว่า เห็นไหมคะ ขนาด อันนี้ก็เป็นการบอกขนาดของหน้าตัดเนาะ กว้างคูณยาว กว้างคูณยาว เนาะ เพราะฉะนั้นเขาให้หาหน่วยแรงที่หน้าตัดหนึ่ง หนึ่ง เราก็ใช้หลักการเดิมค่ะ หน้าตัดหนึ่ง หนึ่ง อ้าว ตัดเลย ชึบ แล้วก็มาเขียนรูป free body diagram นะคะ ตัดปุ๊บก็แรงโหลดภายนอกก็ใส่เข้าไป สิบ กิโลนิวตัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงที่เราตัดมันก็จะมีแรงอัดเข้า สิบ กิโลนิวตัน แรงนี้จะต้องเป็นลบ เพราะมันเป็นแรงอัด จากนั้นเราก็มา step สาม แทนค่า stress เท่ากับ P ส่วน A เนาะ ลบ สิบ กิโลนิวตันใส่เข้าไป พื้นที่หน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้า บอกขนาดมาแล้วก็ใส่เลยไปไปเลยค่ะ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง กลายเป็นพื้นที่หน้าตัดนะ กดเครื่องคิดเลขออกมาคุณจะได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลนิวตันต่อตารางเมตร อย่าลืมเครื่องหมายลบด้วยนะคะ และก็อะไรคะ เปลี่ยนหน่วยก็ได้นะคะ เป็นกิโลปาสคาล นิวตันต่อตารางเมตร ก็คือปาสคาลนั่นแหละนะคะ ในทำนองเดียวกัน stress สอง สอง ก็จะเหมือนกันนะคะนิสิตก็ตัดนะคะแต่มาดูความพิเศษของมันนิดนึงเราตัดตรงสอง สอง ใช่ไหมเขียนรูป free body diagram นิสิตเพราะว่าเห็นไหมตรงนี้ลงมาสิบ ตรงนี้ลงอีกสิบห้านะเพราะฉะนั้นแรงรับตรงนี้จะต้องเป็นสองแรงนี้บวกกันหันพุ่งเข้านะคะก็คือสิบบวกสิบห้าตรงนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบห้าเห็นไหมคะลงมายี่สิบห้าลงมารวมกันทั้งหมดยี่สิบห้าอัดกลับเข้าไปยี่สิบห้าก็วัตถุก็สมดุลพอดีนะคะเพราะฉะนั้น P เท่ากับยี่สิบห้าแล้วก็ต้องเป็นลบด้วยนะคะส่วน A A ก็จะเปลี่ยนไปแล้วเป็นขนาดนี้เนาะเพราะนั้นเราก็มาแทนค่าลบยี่สิบห้ากิโลนิวตัน A ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า คูณ ศูนย์จุดสองห้า ตารางเมตรออกมาได้สี่ ลบสี่ร้อยนะกิโลนิวตันต่อตารางเมตรนะคะหรือลบสี่ร้อยเมกะปาสคาลนั่นก็คือมันเกิดแรงอัดนั่นเองนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะข้อที่นี้ข้อ ข้อนี้เนาะอ่า อ่าอันตัวอย่างข้อที่สามไม่ใช่นะคะมันก็คือข้อเดียวกันนั่นแหละข้อเดิมเนาะอ่า โอเคนะคะทุกคนก็เข้าใจดีนะ อ่าทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะก็ให้นิสิตทำแบบฝึกหัดเนาะหัดทำแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะอาจารย์มีเฉลยไว้ถัดมาจากนี้ซึ่งสไลด์อาจารย์ก็อัพขึ้นไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะนิสิตลองฝึกทำดูแล้วก็ไปดูเฉลยว่าตัวเองทำถูกต้องไหมนะคะอ่าพยายามให้ละเอียดรอบคอบนะคะเรื่องเกี่ยวกับการการคำนวณหาพื้นที่หน้าตัดทศนิยมอะไรพวกนี้ดูของอาจารย์ด้วยว่าอาจารย์ทำยังไงนะคะ อ่าอย่าอย่าตัดทศนิยมจนปัดทศนิยมจนตำแหน่งมันเหลือสั้นเกินไปค่ามันจะเพี้ยนนะคะอ่าแล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายบวกลบเวลาเราแทนค่านะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ